ที่เขาเลือกเลยนะค่ะร้าติดเต้นเปิดเปิดใจเองเลยว่าค่ะปล่อยสถานะกลับมาใม่ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นก็มันเป็นปัญหาที่หนูหนูก็เล่าไปแล้วครับว่าเป็นปัญหาแบบส่วนตัวมากๆแล้วก็พยายามเล่าได้มากที่สุดแล้วก็ก็เป็นจบบเป็นนามธรรมเป็นแฟนหลายคนก็แอบใจหายกันเพราะมันก็เป็นราวีที่ยาวนานเหมือนกันค่ะกี่ปีนะครับ9ปีค่ะที่คบกัน มีปัญหาแต่ก่อนหน้านี้มอนมีปัญหาที่เราแบบเป็นเพราะมันไปอยู่ฝาอะไรหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันอะไรเขากลับไปหาคอบคตัวไม่มีปัญหาเลยจริงปัญหาหลักทำให้แบบไปต่อกันไม่ได้คืออะไรคะคือมันเป็นปัญหาที่แบบหนูก็ไม่ไม่ถือว่าไม่รู้สึกว่าเราต้องต้องอยากจะบอกใครให้ทุกคนรู้ขนานนั้นคือแค่ว่าเหมือนหนูกับมันเราเราคุยกันลงตัวแล้วก็เข้าใจกันแล้วแบบไม่ไม่อยากให้หาว่าเป็นเพราะใครหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว หนประมาณแบบว่าเราเราตกลงกันดอกเข้าใจแล้วก็ก็ก็อันนี้มันมันมันใช้คำว่าเลิกขับแค่หลุดเลิกขาดเลิกเลยเขาบอกว่าเป็นความผิดของตัวเองเกิดอะไรคะอ่ะง่ายๆเลยหลายคนก็ตีความไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของมือที่ตาจริงๆไม่ได้มีเรื่องของมุทิตาค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนที่แบบว่าหนูอาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยในในในช่วงเวลาที่คบกันมันอาจหลายครั้งแล้วรู้สึกว่า เป็นเป็นเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะแบบไม่อยากจะไปเจอเหตุการณ์เดิมๆแล้วอะไรเงี้เยเขาก็เลือกที่จะแบบแบบถอยดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อนมาบอก เราเรา,เราคุยกันค่ะเราเราคุยกันแล้วเราก็หนูก็รอประมาณเดือนเดือน,เด,อนเดือนกว่ากว่าถึงจะแบบกล้าที่จะออกมาบอกกับทุกคนเพราะว่าไม่กล้าบอกไปตอนแรกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราให้เวลาที่แบบว่าเราคุยกันพอสมควรแล้วแล้วก็ถามย้ําถึงสถานะที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าได้ประมาณนี้ก็เราก็บอกบให้เพื่อน,อน,อนๆทุกคนฟังอย่างในในที่เราพูดแสดงว่ามันก็ยังพอจะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้คะเพราะเราก็บอกว่าแล้วแต่ว่า ่อ่ะใช่อันนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเลยเพราะว่าหนูว่ารอรอรอคือก็รอเสมอแล้วก็บอกเขาตลอดว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงก็ตามหันกลับมาก็ยังเจออย่งหนูอยู่ตรงนี้เสมอย,ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังยังทำ,ทำงานด้วยกันอยู่คยังจะอยู่ก็เจอบางแสดงว่าหลังจากนี้เราจะปิดใจใเรื่องของความรักไปเลยไหมคือคือต้องบอกก่อนหนูว่ามีแฟนคนแรกก็คือคนเดียวเลยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยแบบว่า จะจีบกันคืออะไรป๊อปปี้เล่าเลยหนูไม่มีแล้วหนูทําไม่เป็นไม่รู้ว่าการที่เราโสดตอนนี้เราพูดเราเราต้องทำยไงต่ออะไรเงี้ยเราเราทำไม่เป็นก็ตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีใครหรือว่าอะไรเลยค่ะก็ยังอยู่ทํางานไปเรื่อยๆแล้วสภาพจิตใจของเราตอนที่โผลมันโอเคดีๆค่ะเพราะว่าอยู่อยู่กับพี่ๆทุกคนไม่ไม่มีเวลาได้เศร้าหรืออะไรเลยเพราะทุกคนตลกมากเรื่อยไม่ไม่ค่อยมีเวลาได้ไม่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 เม่ไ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 ม่ม่ไม่ไม่ไม่่ไม่วม่ไน่ไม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 ่ไ เวลาส่วนตัวแบบมากๆที่แบบไม่ได้แบบให้ทุกคนได้เห็นอะไรเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันส่่เราจะพิมพ์คุยกันแล้วไม่ค่อยได้คุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ยช่วงช่วงตอนที่เกิดปัญหานะครับเมื่อมิถุน่าก,ก็ก็พิมพ์คุยแล้วก็ทุกคนหนูทั้งสองคนเศร้าค่ะ <c oughs> เพราะว่าเพราะในช่วงเวลาที่เราครบกันหนูว่าเราสองคนรักกัน มากที่คนคนหนึ่งจะรักกันได้อะไรอย่างเงี้งยไม่ใช่อาการมันนะว่าเขาเป็นหนักอะไหนะคือถ้าพูดตรงๆขงเขาเขาหนักมากๆอยู่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาเขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลตลอดเหมือนหนูเพราะนั้นความเข้มแข็งในในในโซเชียลเขาอ่อนแอมากๆเพราะนั้นยิ่งตอนนี้นปัญหาคนแบบไปไปถามหาใครผิดใครถูกไปไปว่าเขาอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเขาหนักหนักมากๆหนักคนหนูเยอะมากคือมันไม่เกี่ยวกับให้มันกำลังจะไเงยไม่มีเกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยอรอยใจหายนะครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา5ปี อ่อย no ู่ส no ุดทยไม่มีเขาก็ก็ตอนแรกตกใจมากๆเพราะหนูหนูต้องบอกหนูหนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่จริงๆเหมือนคนมั่นใจในตัวเองแต่จริงแบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยเพราะนั้นก็พี่มิกูพี่พี่ทุกคนก็ให้กำลังใจค่ะแล้วหนูก็เชื่อว่าสุดท้ายทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่ดีมันรู้สึกแคร์ไหมคะว่าวันนี้ที่ไม่มีเขาพ่อป้าค่ะเพราะหนูอยู่บ้านเดียวกันเลยไม่ไม่เคยห่างกันเลยเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่คือทุกวันนี้ก็มี เจอพนผ่านบ้างเพราะว่ายังยังอาศาัยอยู่ในในบ้านเดียวกันแต่ว่าเขาก็อาจจะไปนอนบ้านน้องเขาบ้างอะไรอาเงี้ยจจะแบบมีเจอพันผ่านบ้างแต่แบบไม่ได้เจอแบบตัางๆเราก็ไม่ได้คุยครับยังมีใน,น,นเรื่องของการนะคะของธุรกิจของบริษัทที่เราทำด้ดวยกันเราก็จะมีมีมีคนกลางคมีมีคนกลางประสานงานให้อะไรอย่างเงี้ยเจอสองวันนี่เราค่ะเจอพันผ่านเห็นเขานั่งกินข้าวอยู่มีแ่ส่องมีแอปเป็นม้วนนีแบบอ๋อส่งทุกวันอยาก,การู้เขาลงอะไรดูดูดูตลอดครับ เราไปเข้าไปดูแล้วใจเรามันมันบิดนะมันแบบก็เหมือนจริงๆหนูว่าในช่วง9ปีที่แบบมาเราอยู่ด้วยกันทุ้าราทเลยครับแบบไม่ว่าจะสั่งที่ไหนที่ไปก็ตามก็จะจะมันก็จะมีภาพหรือแบบลอยมาตลอดว่าแบบเราทําด้วยกันเพราะว่าทั้ง9ปีเราทําด้วยกันมาเกือบทุกอย่างทั้งชีวิตแล้วอะแม้ว่าโทรศัพท์ที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีมันจะเป็นเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็อาจจะต้องให้เวลามากๆเลยจริงๆเรารอไหมรอว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมรอค่ะรอรอเพราะว่า คือรู้สึกว่าหนูไม่ไม่รู้สึกอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นกับใครใหม่ไม่รู้ว่าทำยังไงทําไม่เป็นและตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูเองทำไม่เป็นแล้วก็ตอน,นนี้ก็คือเป็นห่วงเขามากๆเพราะว่าเหมือนเขาก็ต้องเริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราเรา,เราคอยซัพพอร์ตเขาเราดูแลเขาตลอดเง NY ี้ยก็ก็เป็นห่วงเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เรียกว่าปูกอ่อเป็นปมกลมได้ไหมคือจริงๆก็ ต้องต้องฮูออนแล้วแหละคะ่ะแต่ว่าถามว่ารอไหมก็ถ้ามีโอกาสหมายถึงว่าณณอนาคตหนูไม่ได้มีใครแล้วเขาไม่ได้มีใครก็ถ้าเขาอ,อ,อยากกลับมาเราเรามาคุยกันใหม่อะไรหนูไม่มีปัญหาเลยจริงๆเราเราคิดว่าอะไรที่เราสามารถทําให้เราสองคนแบบเาเป็นแฟน<ๆ>กันได้ใช<ๆ>่หรือว่าเป็นเรื่องของเวลาค่ะแล้วก็สุดสุดท้ายแล้วหนูว่าเราเราสองคนรู้จักกันมา,มากๆแบบทุกอย่างเลยแทบจะไม่มีอะไรที่ไม่รู้ซึ่งกันและกันณณอนาคตสุดท้ายแล้วถ้าแบบมัน มันได้โอกาสได้คุยหรือแบบอะไรอีกรอบหนึ่งหนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะฮะหนูก็อยากให้มันเป็นแบบอยังไงถ้าเป็นความจินี่คือถ้าเกิดเขาให้โอกาสกนมาเนี่ยเรามีโอกาสแปลว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเป็จริงปัญหาตรงนันไดคือปัญหาเนี่ย,ย,ยมันหรือทต้งหมดหนูไม่น่ารักเขาหลายหลายหลายรอบมากๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาให้โอกาสหนูมาหลายครั้งมากหนูหนูเข้าใจทุกครั้งเลยที่แบบมันเกิดปัญหาจนกระทั่งรอบนี้เขาแบบแบบแบบไม่เอาเราจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็แบบไม่คือเราเป็นยังไงแล้วเพราะว่าปัญหาที่เกิด ปร,ปรับมาแล้วหลายๆค่ะก็ยังไม่ได้รับอยู่ดีในตอนนี้มันมีการปรับปรับเพิ่มอะไรเปล่าในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อะคะ่ะตอนนี้ก็คงหนูหนูทำงานเยอะมากค่ะแบบตื่นมาเราก็ต้องคุยกนะับโรงงานหนูทำแบรนด์ทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นหนูแทบไม่มีเวลาได้คิดเรื่องอื่นเลยก็ยก็ดีใจที่มีอะไรให้ทำไม่งั้นคงเป็นบานะ้าแน่แน่คือถ้าบอกกับความรักอะค่ะเราสองคนอะ ปรับเข้าหากันแบบถูกต้องทุกอย่างเลยแต่แค่ไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยหนูก็แบบอาจจะเร็วไหลบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นหลายครั้งที่เขาสึกว่าเขาต้องเจอปัญหาเดิมเดิมอะไรเงี้ยก็เขาคงรู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเจอปัญหาเดิมเดิมก็เลยเรื่องที่จะแบบไม่ดีกว่าแล้วปัญหานีเราจะสามารถปรับให้เค้าได้ไหมในอนาคตเราคิดว่าเราทําได้ไหมคือจริงๆหนูหนูหนูก็บอกเขาว่าจริงๆปีนี้เป็นปีที่แบบหนูตั้งใจทํางานมากๆตั้งใจแบบอยากจะแบบ เหมือนเราเรามีความฝันหลายอย่างกันที่อยากจะไปเที่ยวอะไรหนูก็ตั้งใจว่าปีนี้ตั้งใจทำงานเยอะๆขายของเยอะๆเพื่อแบ่เราจะได้ทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็แอบช้าไปนหน่อยเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากโอเคค่ะีเสุ้อไหนนะ